ปัจจุบันที่ผมจะทำเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อ ผมดูจากเรื่องของโครงสร้างหรือเนื้อเยื่อเดิมของหน้าอกเป็นสำคัญ ถ้ามีเนื้อหนาพอนะครับ
อืม
ผมจะพยายามให้คนไข้เนี่ยใส่เหนือกล้ามเนื้อ หรือคำว่าใต้ fascia ก็แล้วแต่นะครับ ข้อดีของวิธีนี้ทำให้ชิดในได้มากกว่า
อืม
นะครับ ไม่ต้องตัดกล้ามเนื้อเจ็บน้อยกว่ามากแทบจะไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม โอ้โฮ
ส่วนจะเป็นยังไงใส่ drain หรือท่อระบายต่ำมากส่วนใหญ่เคสพวกนี้สามารถผ่าเสร็จพักฟื้นดีกลับบ้านได้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลงั้นกรณีปัจจุบันเนี่ยเราก็มักจะแนะนำคนไข้นะครับ
อืม
ถ้ามีความหนาของเนื้อเยื่อเนื้อหน้าอกด้านบนมากพอ เราแนะนำให้ใส่ เหนือกล้ามเนื้อพอไม่จำเป็นต้องใส่ใต้กล้ามเนื้อ
อืม
ส่วนความกังวลเรื่องการเกิด
อืม
capsular contracture นะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีของตัว Motiva เองเนี่ยนะครับเขาใช้พื้นผิวก็เป็นแบบ nano surface ยังไม่มีเรื่องของรายงานการเกิด capsular contracture งั้นถามโดยรวมนะครับ การที่จะใส่ใต้กล้ามเนื้อเราบอกว่าเพื่อลดการเกิด capsular contracture ก็ไม่จำเป็นนะครับงั้นถามผมโดยรวมก็จะมาดูที่ว่าจำเป็นจะใส่ก็ต่อเมื่อนะครับใต้กล้ามเนื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
มีความหนาของเนื้อด้านบนน้อยจนเกินไปเท่านั้นเอง
อื
โอเคไหมครับ
ม ค่ะ